ออกจากวัดป่าเลไลมานะครับ ทีก็ลองดู Google Map ดู ดูร้านนี้น่าลองดูนะครับ ร้านนี่อยู่ใกล้ๆกับ อันนี้โรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ติดกับสะพานใช่ไหมเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ นี่ร้านอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวลองถามดูก่อนว่าเขาให้ถ่ายคลิปได้ไหม สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อ๋อ จะนั่งกินที่นี่ครับ
เอาเลยครับ
แห้แห้งหน้าไข่มันคืออะไรเหรอครับพี่
ก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือหมี่แห้งฮะเอาไข่คนฮะ ไข่คนโปะฮะ
อ๋อ ที่ที่เขียนว่ายกนิ้วนี่คือคนสั่งเยอะเหรอครับ
มันแล้วแต่คนคนชอบนะแล้วแต่
อ๋อ
คนแต่ละคนจะชอบคนละอย่างคนละอย่างไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมครับ
เส้นใหญ่บะหมี่ก็ได้ฮะเนี่ยบะหมี่
อ๋อ บะหมี่คั่วเหรอครับ
หมี่คั่วก๋วยเตี๋ยวคั่ว
อ่ะงั้นผมลองดูก็ได้ครับ
เอาหมี่คั่วหรือก๋วยเตี๋ยวคั่ว
เอาก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ครับ
แต่แต่แทนที่จะเป็นไก่เนี่ยผมใส่เป็นไข่อย่างเดียวได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ครับไม่ใส่ผงชูรสได้ไหมครับ
ได้
โอเค
เอาไข่ใบเดียวสองใบ
เออใบเดียวก็ได้ครับเดี๋ยวจะได้สั่งอย่างอื่นก่อน
ครับครับ ครับครับ
ครับ
น้ำแข็งไหมครับ
เออ
หรือน้ำเปล่าแช่เย็นก็มีนะ
เดี๋ยวนะเอา เอา น้ำเปล่า
เป็นแก้วน้ำเปล่านะ
น้ำเปล่าก็ได้ครับ
เอาเป็นขวดนะ
อ่าได้ครับอันนี้ก็ได้ครับ
หลอดนะ
หลอดหลอดไม่ต้องก็ได้ครับขายมานานนะครับเฮีย
ผมขายไปเลย
น่าจะตั้งแต่ตอนหนุ่มๆเลยว่า
ตอน ไม่ใช่ตอนรุ่นเจหรือรุ่นพี่อ่ะ
สแกนได้เลยจ้ะสี่สิบห้าจ้ะ
รุ่นเจรุ่นพี่อ่ะ
รุ่น ไปถึงรุ่นของ
ของเตี่ยผมอีกทีอ่ะ
เหรอ
เจ็ดแปดสิบปีแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นที่สอง
ผมรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามเหรอครับ
นี่รุ่นที่สี่
โห
มีเตี่ยผมแล้วก็พี่สาวผมแล้วผมผมขายมาร่วมสี่สิบปีนี่ขายมาร่วมยี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบห้า
เออ
เนี่ยขายสองคนเนี่ยหกสิบตกหกสิบกว่าปีแล้ว
อืม
หกสิบขึ้นแล้ว
ผมเคยมาโรงพยาบาลเนี่ย แต่ไม่เคยมาแถวนี้เลย คือมาก็มาแต่โรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่แถวนี้มีร้านร้านแบบพื้นพื้นเมืองเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็ส่วนมากก็ ก็ผมขายมานี่ต้องกี่ปีอะต้อง เนี่ยก็เปิดตึกเนี่ยหกสิบกว่าปีอะ
อืม
หกหกสิบแปดปี
น่าจะผัดจนเบื่อแล้ว
ไม่จะเบื่อ
<laughs> น่าจะผัดจนเบื่อแล้วเนี่ย เนี่ยเฮียไม่ทำอันนี้เหรอครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเวลาเขาโอนเงินใช่ไหม แล้วเขาจะมีเสียงบอก เสียงบอกเงินเข้าสี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีมันมันเตือนไม่ได้มีเตือนฮะ
เออแต่เราต้องมาดูเอง
ต้องดูเอง
ผมเห็นเขาบอกว่าเอ๊ะเขาบอกเขาใช้กสิกร แต่ผมเคยไปบางร้านอ่ะเขาจะมีแบบเป็นเด็กพนักงานใช่ไหม แล้วเขาคนเยอะบางทีเขาเจอคนโกงใช่ไหมเขาก็เอ้ยเขาใช้ฟังเสียงเอาแทนที่จะมานั่งดูใช่ไหมเขาจะฟังเขาจะมีเสียงพูดมาเลยเงินเข้าสี่สิบบาทเงินเข้าสามสิบอะไร
ไม่มีไอ้นี่ต้องดูฮะ
เออ
ดูกว่าจนกว่าเขาจะเข้ากันเถอะเขาดูบางทีก็ดูหน้าหน้าจอของของคนที่เงิน
เออแต่ผมว่าถ้าถ้าสมมุติเราดูอ่ะชัวร์
ชัวร์ก่อน
เพราะบางทีไอโอนไม่โอนจะดูไม่ทัน นึกออกไหมแต่ถ้าเราดูของเราว่าเราเข้าอะปุ๊บ
แต่ส่วนมากคนรู้จักกันทั้งนั้นส่วนมากที่กินกินเนี่ยรู้จักกันทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่มีคนแบบโกงใช่ไหม
ไม่มีน้อยคน
<laughs> เผื่อเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ
<laughs> ครับ
อืมโอ้น่ากินมากเลยครับ ตอนเช้าก็คือเมื่อกี้ผมเห็นแบบโอ้โหคนไปทำงานไปรถ เดี๋ยวสักประมาณสักเก้าโมงเนี่ยจะเริ่มซาแล้วเนาะ
ไม่แน่แล้วครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลำบากครับไม่เหมือนสมัยก่อน
เอ้าเลยครับ
ไม่เหมือนสมัยก่อน
ดู น่ากินมาก อันนี้เป็นซอสที่กินคู่กันใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ใส่ซอสพริกครับแล้วแต่ชอบจะใส่ไม่ใส่ลองลองลองดูลองดู
อ๋อ เดี๋ยวลองกินแบบ แบบไม่ใส่ดูก่อน อืม รอบนี้ ลองเปลี่ยน ขี่มอไซค์มามั่งเฮ้ยแต่ปรากฏว่าขี่มอไซค์มันทำให้มันซอกแซกเข้าไปตาม
ใช่หลายหลายที่นะ
เออ รถยนต์นี่นะบางทีเห็นจอดไม่ได้เอ้ยไม่ได้เลย
เพราะว่านักเรียนตอนเนี้ยโรงเรียนมันจะเอารถมาจอดข้างนอกเนี่ยโรงเรียนอาชีวะเนี่ย
อืม
เพราะตอนนี้โรงเรียนปิดจะหาที่จอดง่ายละ
อืม
แล้วในซอยนี้ก็จอดได้ทั้งนั้น
ใช่เชื่อพอผมเอามอไซค์มาเฮ้ย มันทำให้เราเห็นแบบเวลาเราไปเข้ารอยซอยนู่นซอยนี้มันจะเห็นว่า อย่างเมื่อตอนเช้าเขาบอกว่า ให้ไป ตลาดวัดชัยเวชัยนาวาส
อ๋อชัยนาว่าทางโน้นนะ
ใช่เข้าไปถึงโอ้โหก็เห็นว่าอ๋อคนที่นี่ตอนเช้า
มัน มีตลาดนัด ตรงนั้นตลาดนัดนะ
ใช่ครับ ไปดูว่าเอ้ยคนพื้นเมืองที่นี่ตอนเช้าเขามาทำอะไรกัน เห็นแล้วแบบว่าเออเอามอไซค์มามันกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะ เห็น อะไรเยอะขึ้นนะ
เดี๋ยวนี้ตลาดนัดเยอะ เปิดหลายหลายที่
นี่ครับแล้วใน ในสุพรรณเนี่ยนอกจากสาลี่แล้ว มีอย่างอื่นไหมครับ
มีอะไรฮะ
นอกหมายถึงว่านอกจากสาลี่อ่ะหมายถึงของฝากอะไรเงี้ย ผมก็เห็นแบบสาลี่สาลี่เนี่ย
มีสาลี่ของบางม้ากับ เอกชัยแต่บางม้าเขาดังกว่า
อืมบวยบวย
ดังกว่าเอกชัยบ๊วยแม่กิมบ๊วย
อืม
อาหารจีนที่บ้านเราก็ดีนะหลายที่เหมือนกัน มีนพรัตน์ที่วัดป่า แล้วก็ไผ่ฟาง
เขาขายอะไรเหรอครับ
เปิดอาหารจีนไงแบบอาหารจีน
อืม
โต๊ะจีนอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้สุพรรณเยอะหลายที่แล้วแต่คนชอบ
จ้าพี่ตู ไม่มี มันอยู่ก็ใกล้เออ
อันนี้
จ้าใส่ไข่ถุงเดียว
เขาเรียก ก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ใช่บะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว
ขิงไหมขิงนะ
บะหมี่ก็มีฮะ
อืม
บะหมี่คั่วเส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่ขาวได้ทั้งนั้น
เอาอะไรผักนะสี่สิบดิ
อืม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 
เออเอออย่างเดียวนะ เออโอเคจ้ะ ข้าวต้มไปโย
ลองดูแล้วกัน
เอาอะไรหมี่คั่ว
อืมลองดูเพราะว่าเห็น
หมี่คั่วไม่ใส่ชูรสไม่ใส่ไก่หมูอะไร
เป็นเป็นไข่แทน
ไข่ ถ้าแห้งหน้าไข่ก็ไม่ได้ผัด
ต้มไปโย
คนละอย่างแห้งหน้าไข่นี่ไข่คนโปะข้างบนเป็นแบบแห้ง
อืม
กินบะหมี่มาด้วย
เดี๋ยวนี้เฮียก็ไม่ได้หัดเองแล้วเนาะ
ผมไม่ได้ทำผมหยุดมา ยี่สิบยี่สิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบขึ้นแล้ว สมัยก่อนขายดีกันนี่เยอะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจ ตกเยอะ
เมื่อก่อนขายดีกว่านี้เหรอ
โอ้ดีกัน
หรือว่ามันมีร้านอาหารเยอะขึ้นหรือเปล่าเฮีย
อาหารร้านอาหารเยอะขึ้นก็คนก็จนเยอะลง
อืม
<laughs> จนเยอะขึ้น
ดูเฮียยัง แข็งแรงอยู่เลยนะ ไม่มีโรคนะครับ
มีครับมีความดัน
แล้วมีโรคเหมือนกันเหรอครับ
<laughs> สมัยก่อนผมขายห้องไม้อยู่เนี่ยอยู่ที่เนี่ยห้องไม้ห้องเป็นไม่ใช่ตึกนะ
เป็นอะไร
เป็นห้องไม้ธรรมดาเนี่ย
ตึกนี่เหรอ
แล้วมาสร้างทีหลัง มาสร้างมาหกสิบกว่าปีแล้วศูนย์ศูนย์เนี่ย
อืม กี่ชั้นครับเนี่ย
สองชั้นนี่นี่ผมมาสร้างใหม่อีกทีนะ
อืม
นี่แถวนี้หกสิบกว่าปีกันนะแถวที่ถัดไปเนี้ย
อืม
นี่ผมสร้างมายี่สิบกว่าปีแล้วสร้างใหม่
อืม แล้วเวลาเขาสร้างเขาสร้างพร้อมกันไหม
มันแล้วแต่ที่มันที่โฉนดนะ
อ๋อต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำได้ทั้งนั้น
งั้นแสดงว่าไอ้ฝั่งนู้นอาจจะไม่ใช่สองชั้น
ไอ้บ้านทางโน้นมันของของหลวงนะของกรมศาสนาถ้าว่าสร้างต้องสร้างพร้อมกัน
อืม มันก็เลยยาวแล้วก็แบ่งแบ่งซอยๆกัน
เออแบบหรือว่าห้องใครสร้างเองไม่ได้นะต้องแล้วแต่ทางราชการให้ขอต้องสร้าง
แบบไหนแบบไหน
แบบไหนครับ
แต่พอฝั่งนี้ของแต่งหมด
ว่าเออมันแล้วแต่ที่โฉนดไงโฉนด
โฉนด ไอ้ตรงนี้มันเป็นถนนตันไหม
ไม่ตันถ้าออกท่าน้ำได้
อ๋อเหรอ
ออกออกได้ตลอดท่าน้ำอะ เนี่ยมันเป็นเขื่อนสมัยก่อนออกไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เป็นเขื่อนหมดรอบได้เลย ถึงนู่นเลยถึงแต่ต้องมันรถเครื่องมันต้องต้องเข้าตลาด
เออ
แล้วไปทิ้งทางแยกตรงนี้ไฟเขียวไฟแดงอันที่สองเนี่ย
อืมก็เนี่ยเห็นรถเห็นรถมา
มันจะ เข้าได้มันมันเข้าได้แต่วนวนออกไม่ได้นะ
อืมเป็นทางเดียว
เป็นทางเดียวว่าเพราะทางนู้นต้องออกเข้าตรงนี้ ออกทางนู้นสองทางทางโรงพยาบาลตรงตีนสะพานแล้วก็ทางนี้ แต่ทางนี้ต้องออกทางนู้นทางซ้ายมือ
แล้วเขาตัดถนนใหม่ขอบคุณครับ
ฮะ
เขาตัดถนนใหม่เหรอ
ไม่ใส่เขาก็อยู่อยู่อย่างนี้ตรงนานแล้วเขาก็ทำคลองแบบ
อืมโห
สมัยก่อนไม่มีไม่มีคลอง
เออ ดูหอมน่ากินนะเนี่ย
สมัยก่อนไม่มีมันมันไม่มันมันไม่มีเขื่อนไง
อืม
ก็ลงมาก็ตันแค่นั้นเอง แต่แม่น้ำเดินกันได้เดินได้ตลอด
บะหมี่ก็คือบะหมี่ที่ทำกับทำก๋วยทำบะหมี่เกี๊ยวอย่างนี้เหรอเนี่ย
บะหมี่พวกบะหมี่ที่บะหมี่บ้านนะฮะ
ทำเองเหรอเนี่ย
ไม่ใช่รับเขามา
อืม
มันมีหมี่กรุงเทพอีกอย่าง
อืม
คนละอย่าง แล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบอีกอะ
อืม
เส้นใคร
ใช่บางคนก็ทำเส้นเอง
เออ
บางคนก็ทำเส้นแบน
ไม่บางคนก็ชอบเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ขาวเนี่ยแล้วแต่ชอบ
อืม
ผมเปิดเป็นเจ้าแรกสุพรรณเนี่ยก๋วยเตี๋ยวบะหมี่คั่วก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้มีคนทำไหมเนี่ย
มีก็มีทั่วไป แล้วแต่เขาจะทำ
อืม
ผมทำเขาก็มาดูบอกว่าจะดูก็ดูไปผมก็ทำอย่างเงี้ย ผมไม่เคยห่วงว่าเออ ผมปิดบังเนี่ยไม่เคยปิดบังมันจะดูก็ดูไป ถามว่า สูตรใครสูตรมันไง
แล้วแต่ใครชอบ
เออใครชอบอย่างนี้
แสดงว่าเฮียทำพวกผัดผัดหมดเลยเนาะ
บางทีข้าวก็มีนะ
ให้น้ำได้เรานี้ไม่ได้นะให้ต่อไปนะ
เอ๊ะ
เอาน้ำแช่เย็นไหม
แล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำโจ๊กคืออะไร
โจ๊กใส่เส้นไง
น้ำแช่เย็นขวดหนึ่ง
โจ๊กใส่เส้น ใส่เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่อะไรได้ทั้งนั้น
จอดเป็นซอย มีที่จอด
เหรอ
นิ้วยังปิดแล้ว
แช่เย็นแช่เย็นนะ
แช่เย็นแช่เย็น
ก๋วยเตี๋ยวน้ำโจ๊ก
โจ๊กใส่เส้น
ลองดูนะเฮียแล้วเส้นเลือกได้
ได้ ได้ฮะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่ขาวได้ทั้งนั้นหมี่เหลืองก็ได้
เฮียแนะนำอะไร
ฮะ
แนะนำเส้นอะไร
พอดีพอดี
มันแล้วแต่ชอบ
อืม
thank you
โหนี่เขาสั่งเขาก็มาเอา
สั่งบางทีสั่งทางโทรศัพท์เนี้ยแล้วก็
แล้วก็จอดไม่ได้อืม งั้นผมลองก๋วยเตี๋ยวน้ำโจ๊ก
เอาเส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่ขาว หมี่เหลืองได้ทั้งนั้นอ่ะ แต่เส้นใหญ่
คิดว่า เส้นหมี่น่าจะเข้าแน่เลย ลองดู
เส้นหมี่ขาวหรือหมี่เหลือง
<laughs> ครับ หมี่ขาว
หมี่ขาว
ใส่ไก่ใส่ขิงนะ
ใส่ไข่ไหม
ใช่ได้หมดเลยครับใส่ไข่ใส่
เอาได้
อ่าไม่เนื้อนะ
ชูรสกับเนื้อไม่ใส่
รู้แล้ว ได้ยินมีข่าวไหม
นี่ โจ๊กใส่เส้น นี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำโจ๊กก็คือ เป็นโจ๊กแล้วก็ใส่เส้น เส้นหมี่ขาว
สองแถว
อืม ขายดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันไม่แน่ทีนี้
แล้วแต่จังหวะใช่ไหมครับ แต่ก็ดีแล้วขายดีแล้วไม่เอาไปขายพวก ไอ้แกร็บพวกนี่เหรอครับเนี่ย
อะไรนะ
ไอ้ออนไลน์ที่
เออ
โอ้อิ่มมาก เก็บตังค์หน่อยครับ
น้ำเปล่าไหมเอาหลอดไหม
น้ำหมักน้ำหมักไม่เอาดีกว่าครับ นี่อิ่มจุกเลยนะตอนแรกกะว่ากินจานเดียวแต่แล้วอร่อยรสชาติดีนะครับ ใครมาที่ตัวอำเภอเมืองสุพรรณก็ มีโอกาสก็ลองมากินดูได้นะครับชื่อร้านต.สินพูลเพิ่ม ต.สินพูลทำไมชื่อตอครับเฮีย รุ่นแรกชื่อตอเต่าแน่เลย
ผมแท้ตังนะ
อ๋อตั้ง ตั้ง
ผมเปลี่ยนนามสกุลตั้งสินพูลเพิ่มแต่นี่ผมชื่อร้านต.สินพูลเพิ่ม
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าก็เอาแทร่กับเอานามสกุลมาใส่ โอเค <laughs> ขอให้ขายดีนะครับเฮีย
ครับครับ
ผม